สวัสดีค่ะติวเตอร์หญิงดร.ธิติยาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะติวเตอร์หญิงก็กลับมาตามสัญญานะคะที่บอกว่าจะมาพูดถึงแนวข้อสอบพร้อมเฉลยพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พุทธศักราช 2539 นะคะซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่ได้พูดถึงสาระสำคัญนะคะของพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำ ฝึกทำข้อสอบนะคะติวเตอร์หญิงก็จะมีเฉลยแบบละเอียดให้นะคะถ้าใครยังไม่ได้ ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะก็คือสรุปสาระสำคัญนะก็ขอให้กลับย้อนดูก่อนนะคะเพื่อที่พอเรามาทำข้อสอบแล้วเราจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปทำข้อสอบกันเลยค่ะ ข้อ 1 พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 มีผลบังคับใช้เมื่อใด 1. 27 กันยายน 2539 2. 28 กันยายน 2539 3. 14 พฤศจิกายน 2539 4. 15 พฤศจิกายน 2539 ข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ 4 นะคะ15 พฤศจิกายน 2539 นะคะอันนี้จะอยู่ในมาตรา 2 นะคะของพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะที่บอกว่าให้บังคับใช้ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปค่ะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ ข้อใดไม่ใช่หลักความรับผิดทางละเมิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ 1. เจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดรับผิดเป็นการส่วนตัวนะคะ 2. เจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดมีหลายคนอาจรับผิดตามสัดส่วนแห่งการกระทำ 3. หน่วยงานของรัฐร่วมรับผิดแล้วไล่เบี้ยจากเจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิด 4. ถ้าเกิดจากความผิดหรือความบกพร่องของหน่วยงานให้หักส่วนแห่งความรับผิด ข้อ 2 ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ 2 นะคะเจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดมีหลายคนอาจรับผิดตามสัดส่วนแห่งการกระทำนะคะอันนี้ไม่ใช่หลัก ความรับผิดทางละเมิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะเฉลยนะคะจะอยู่ในเหตุผลของการประกาศใช้พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 นะคะซึ่งคลิปที่แล้วนะคะติวเตอร์หญิงก็ได้สรุป พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดนะคะพร้อมกับได้บอกถึงเหตุผลของการประกาศใช้ด้วยนะคะก็ย้อนไปดูคลิปที่แล้วของติวเตอร์หญิงได้นะคะ ข้อ 3 ค่ะข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่เหตุในการตราพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดนะคะ 1. เพื่อให้ประชาชนได้ใช้สิทธิ์ในการเรียกร้องค่าเสียหายได้เต็มจำนวน 2. เจ้าหน้าที่ไม่กล้าตัดสินใจนะคะกระทำการเพราะเกรงความรับผิดที่จะเกิดแก่ตน 3. หลักลูกหนี้ร่วมทำให้ต้องรับผิดในการกระทำของเจ้าหน้าที่อื่นด้วย 4. เจ้าหน้าที่อาจกระทำโดยไม่ตั้งใจหรือผิดพลาดเล็กน้อยนะคะ ตอบข้อไหนคะข้อ 3 ตอบข้อ 1 นะคะเพื่อให้ประชาชนได้ใช้สิทธิ์ในการเรียกร้องค่าเสียหายได้เต็มจำนวนนะคะอันนี้ไม่ใช่เหตุผลในการตราพรบความรับผิดทางละเมิดนะคะก็จะอยู่ในเหตุผลของการประกาศใช้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อ 4 ค่ะบุคคลใดต่อไปนี้มิใช่เจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 นะคะ 1. นายอดิศักดิ์ ธรรมดีปลัดอำเภอควนขนุน 2. นายดำเกิงคนขยันคณะกรรมการตรวจงานจ้างอบต.สำราญรม 3. นางสาวกชกรนิ่มนวลนักศึกษาฝึกงานสำนักงานคุ้มครองแรงงาน 4. ไม่มีข้อใดถูกต้อง ข้อ 4 ข้อไหนคะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตามพรบความรับผิดทางละเมิด ตอบข้อ 3 นะคะ นางสาวกชกรนิ่มนวลนักศึกษาฝึกงานสำนักงานคุ้มครองแรงงานนะคะซึ่งนักศึกษาฝึกงานนะคะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดนะคะเฉลยจะอยู่ในมาตรา 4 นะคะซึ่งได้บอกความหมายของเจ้าหน้าที่ไว้นะคะว่า คือข้าราชการพนักงานลูกจ้างหรือผู้ปฏิบัติงานประเภทอื่นไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งในฐานะกรรมการหรือฐานะอื่นใดนะคะเพราะฉะนั้นข้อ 3 นะคะนักศึกษาฝึกงานจึงไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัตินี้นะคะตอบข้อ 3 ต่อไปข้อ 5 ค่ะข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะ 1. ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร 2. ปตท. 3. สภาความมั่นคงแห่งชาติ 4. ไม่มีข้อถูก อันนี้นะคะหน่วยงานของรัฐก็เช่นเดียวกันนะคะจะ ได้ให้ความหมายไว้ในมาตรา 4 นะคะ ความหมายของหน่วยงานของรัฐนะคะ ถ้าใครมีพระราชบัญญัติฉบับเต็มนะคะก็สามารถดูควบคู่ไปได้นะคะ ซึ่งเฉลยก็คือข้อ 4 นะคะไม่มีข้อใดถูกต้องนะคะก็คือทุกหน่วยงาน 1 2 3 นี้นะคะเป็นหน่วยงานของรัฐตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดหมดเลยนะคะ คำอธิบายนะคะก็คือ 1. ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะคะอันนี้จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในการกำกับดูแลของกระทรวงการคลังโดยปัจจุบันนะคะกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ค่ะ ส่วนข้อ 2 ปตท.นะคะหรือบริษัทปตท.จำกัดมหาชน เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะคะโดยแปรรูปมาจากการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยนะคะภายใต้พระราชบัญญัติทุนรัฐวิสาหกิจพ.ศ. 2542 นะคะโดยมีกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ค่ะ ส่วนข้อ 3 สภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะ หรือชื่อย่อก็คือสมช.ค่ะ อันนี้ก็จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสภาความมั่นคงแห่งชาติ พ.ศ. 2502 นะคะ สภาความมั่นคงแห่งชาตินี้นะคะก็สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ เป็นราชการส่วนกลางนะคะ ซึ่งทุกหน่วยงานเป็นหน่วยงานของรัฐตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเฉลยก็อยู่ในข้อ 4 ก็คือไม่มีข้อใดถูกค่ะ ต่อไปข้อ 6 ค่ะ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง 1. เจ้าหน้าที่กระทำละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่ให้ฟ้องเจ้าหน้าที่ 2. เจ้าหน้าที่กระทำละเมิดไม่ใช่ในการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันหลายคนให้รับผิดอย่างลูกหนี้ร่วม 3. หน่วยงานของรัฐมีสิทธิ์เรียกให้เจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่หน่วยงานของรัฐได้ถ้าเจ้าหน้าที่กระทำด้วยความจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง 4. หากเจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้สังกัดหน่วยงานของรัฐแห่งใดให้ฟ้องกระทรวงการคลัง ข้อใดไม่ถูกต้องคะ ข้อที่ไม่ถูกต้องก็คือ 1 ค่ะ ข้อ 1 นะคะ เจ้าหน้าที่กระทำละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่ให้ฟ้องเจ้าหน้าที่นะคะ อันนี้จะอยู่ในมาตรา 5 นะคะ ซึ่งได้บอกว่า ถ้าเจ้าหน้าที่กระทำละเมิดนะคะ ก็ให้ฟ้องหน่วยงานของรัฐนะคะ จะฟ้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 1 กล่าวไม่ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อ 7 ค่ะ นายอดิศักดิ์ธรรมดีปลัดอำเภอควนขนุนได้รับคำสั่งจากนายอำเภอควนขนุนให้เดินทางไปประชุมที่ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยใช้รถยนต์ของอำเภอควนขนุนแต่ก่อนที่จะเดินทางไปประชุมนายอดิศักดิ์นะคะก็ได้ขับรถคันดังกล่าว ไปทะเลน้อยเพื่อที่จะบันทึกถ้อยคำพยานกรณีเหตุร้องเรียนเรื่องบุกรุกที่สาธารณะซึ่งนายอดิศักดิ์นะคะได้รับผิดชอบในการตรวจสอบข้อเท็จจริงแต่ในระหว่างที่ขับรถยนต์อยู่นั้นนายอดิศักดิ์นะคะก็ได้ประสบอุบัติเหตุชนกับกระบือที่เดินข้ามถนนข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้อง 1. การกระทำดังกล่าวไม่เป็นการกระทำละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่ 2. นายอดิศักดิ์ต้องรับผลแห่งการกระทำเป็นการเฉพาะตัว 3. ผู้เสียหายอาจฟ้องหน่วยงานของรัฐแต่จะฟ้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้นะ 4. ไม่มีข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อ 7 ตอบข้อไหนคะที่กล่าวถูกต้อง ตอบข้อ 3 นะคะผู้เสียหายอาจฟ้องหน่วยงานของรัฐแต่จะฟ้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้นะคะอันนี้อยู่ในมาตรา 5 นะคะ ซึ่งการกระทำละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่เป็นกรณีที่ กฎหมายกำหนดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐมีอำนาจหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งและการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่นั้นนะคะได้ก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่นหรือแก่รัฐขึ้นโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อนะคะซึ่งการไปบันทึกถ้อยคำพยานของนายอดิศักดิ์นะคะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติหน้าที่ของปลัดอำเภอควนขนุนและเป็นการดำเนินการเพื่อประโยชน์ของทางราชการนะคะเพราะฉะนั้น ถือว่า นายอดิศักดิ์ทำไป ตามหน้าที่นะคะข้อ 3 ผู้เสียหายอาจฟ้องหน่วยงานรัฐแต่จะฟ้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้อันนี้เราถูกต้องนะคะ ตอบข้อ 3 ค่ะ ต่อไปข้อ 8 ค่ะการกระทำโดยรู้สำนึกอยู่แล้วเป็นการเสี่ยงที่จะเกิดภัยหรือความเสียหายแต่ยังขืนทำลงโดยคิดว่าสามารถเลี่ยงไม่ให้เกิดภัยหรือความเสียหายได้ คือความหมายของข้อใดนะคะ 1. การกระทำโดยจงใจ 2. การกระทำโดยประมาทเลินเล่อ 3. การกระทำโดยเจตนา 4. การกระทำโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะคะข้อ 8 ข้อไหนคะเรารู้อยู่แล้วว่าจะเป็นการเสี่ยงที่จะเกิดภัยหรือความเสียหายแต่เราก็ยังขืนทำลงไปนะคะ ข้อ 8 ตอบข้อ 1 นะคะเป็นการกระทำโดยจงใจนะคะอันนี้ถ้าใครได้ ฟังคลิปที่แล้วของติวเตอร์หญิงนะคะก็จะได้ให้ความหมาย นะคะของ คำว่าจงใจ คำว่าประมาทเลินเล่อและคำว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะคะซึ่งได้พูดในคลิปที่แล้วที่สรุปสาระสำคัญของพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะ ข้อ 9 ค่ะการกระทำที่เบี่ยงเบนไปจากเกณฑ์มาตรฐานอย่างมากคือการกระทำในข้อใด 1. ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง 2. การกระทำโดยประมาทเลินเล่อ 3. การกระทำโดยจงใจ 4. ไม่มีข้อใดถูกต้อง ข้อ 9 ตอบข้อไหนคะ ข้อ 1 นะคะประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะคะ คือการกระทำที่เบี่ยงเบนไปจากเกณฑ์มาตรฐานเป็นอย่างมากนะคะ ต่อไปข้อ 10 ค่ะใครคือผู้ต้องรับผิดในกรณีที่มีการกระทำละเมิดต่อบุคคลภายนอกอันเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ 1. หน่วยงานของรัฐที่เจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดสังกัด 2. ผู้กระทำละเมิดในกรณีกระทำด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง 3. กระทรวงการคลังกรณีที่เจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดไม่สังกัดกระทรวงทบวงกรมใด 4. ถูกทุกข้อ ข้อ 10 ตอบข้อไหนคะใครคือผู้ต้องรับผิด ข้อ 4 ถูกทุกข้อนะคะเฉลยนะคะ จะอยู่ในมาตรา 5 และมาตรา 8 นะคะ ถ้าใครมีพระราชบัญญัติฉบับเต็มก็ดูไปพร้อมกันได้เลย ต่อไปข้อ 11 ค่ะ กรณีฟ้องผิดตัวให้ขยายอายุความฟ้องร้องผู้ที่ต้องรับผิดชอบออกไปเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ 1 6 เดือนนับแต่มีเหตุแห่งการฟ้อง 2 6 เดือนนับแต่วันที่มีคำพิพากษาถึงที่สุด 3 1 ปีนับแต่มีเหตุแห่งการฟ้อง 4 1 ปีนับแต่วันที่มีคำพิพากษาถึงที่สุด 11 ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ 2 นะคะ 6 เดือน นับแต่วันที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดนะคะเฉลยจะอยู่ในมาตรา 7 วรรค 2 ค่ะ ต่อไปข้อ 12 ค่ะ ข้อใดต่อไปนี้กล่าวได้ถูกต้องนะคะ 1 เมื่อหน่วยงานของรัฐได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหายเพื่อการละเมิดของเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐมีสิทธิ์เรียกให้เจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิดจ่ายค่าสินไหมทดแทนได้ถ้าเจ้าหน้าที่ได้กระทำไปด้วยความประมาทเลินเล่อ 2 หน่วยงานของรัฐอาจไม่ต้องเรียกให้เจ้าหน้าที่ที่ทำละเมิดใช้เต็มตามจำนวนก็ได้โดยคำนึงถึงความจงใจหรือประมาทเลินเล่อเป็นสำคัญ 3. ถ้าการละเมิดเกิดจากความบกพร่องของหน่วยงานของรัฐหรือระบบการดำเนินงานส่วนรวมเจ้าหน้าที่ไม่ต้องรับผิด 4. ไม่มีข้อถูก 12 ตอบข้อไหนคะ อันนี้นะคะเฉลยจะอยู่ที่มาตรา 8 นะคะจะได้พูดถึงรายละเอียดของ กรณีที่หน่วยงานของรัฐต้องรับผิด ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน แก่ผู้เสียหายเพื่อการละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะกล่าวถูกต้องเลยก็คือ ตอบข้อ 4 ค่ะไม่มีข้อถูกนะคะก็คือไม่มีข้อใดกล่าวถูกต้องนะคะเฉลยจะอยู่ในมาตรา 8 นะคะถ้าใครมีพรบฉบับเต็มก็ดูไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ต่อไปข้อ 13 ค่ะกรณีเจ้าหน้าที่กระทำละเมิดต่อบุคคลภายนอกอายุความในการใช้สิทธิไล่เบี้ยจากเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานของรัฐข้อใดถูกต้องนะคะข้อ 1 6 เดือน 2 1 ปี 3 2 ปี 4 3 ปี 13 ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ 2 นะคะ 1 ปีค่ะ เฉลยจะอยู่ในมาตรา 9 นะคะ ข้อ 14 ค่ะกรณีเจ้าหน้าที่กระทำละเมิดต่อบุคคลภายนอกข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง 1. อายุความในการใช้สิทธิไล่เบี้ยมีอายุความ 1 ปีนับแต่วันที่ได้ใช้ค่าสินไหมทดแทน 2. กรณีที่ต้องฟ้องต่อศาลยุติธรรมต้องฟ้องภายใน 1 ปีนับแต่รู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวผู้ละเมิด 3. กรณีคดีฟ้องต่อศาลยุติธรรมต้องฟ้องภายใน 10 ปีนับแต่วันทำละเมิด 4. กรณีต้องฟ้องต่อศาลปกครองต้องฟ้องภายใน 10 ปีนับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดี ข้อ 14 ตอบข้อไหนคะกล่าวไม่ถูกต้องนะคะตอบข้อ 4นะคะกรณีต้องฟ้องต่อศาลปกครองต้องฟ้องภายใน10ปีนับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดีนะคะเฉลยอยู่ในมาตรา9และมาตรา10นะคะ อันนี้กล่าวไม่ถูกต้อง15ค่ะเมื่อหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหายสิทธิที่จะเรียกให้อีกฝ่ายหนึ่งชดใช้ค่าสินไหมทดแทนมีกำหนดอายุความตามข้อใด 1 6 เดือนนับแต่วันที่มีเหตุ 2 6 เดือนนับแต่วันที่ได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหาย 3 1 ปีนับแต่วันที่มีเหตุ 4 1 ปีนับแต่วันที่ได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหาย15ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ4นะคะ1 ปีนับแต่วันที่ได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหาย เฉลยจะอยู่ในมาตรา9นะคะ ต่อไปข้อ16ค่ะข้อใดต่อไปนี้ให้บังคับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ 1. นายกพนักงานขับรถของที่ทำการปกครองอำเภอขอขับรถยนต์ของราชการไปปฏิบัติหน้าที่แล้วชนกับรถของที่ทำการปกครองอำเภอคอเสียหาย 2. นายงอพนักงานขับรถของที่ทำการปกครองอำเภอขอใช้รถยนต์ของทางราชการขนไม้เพื่อไปสร้างบ้านของตนเองเกิดอุบัติเหตุ ไม้ตกใส่รถยนต์ของอำเภอคอเสียหาย ข้อ 3 ทั้งข้อ 1 และข้อ 2 ต้องบังคับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ 4 ทั้งข้อ 1 และข้อ 2 ให้บังคับตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ นะข้อ16ตอบข้อไหนคะ ที่ต้องบังคับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็คือข้อ 2 นะคะนายงอพนักงานขับรถของที่ทำการปกครองอำเภอขอใช้รถยนต์ของทางราชการไปขนไม้เพื่อสร้างบ้านของตนเองนะคะเกิดเหตุไม้นะคะตกใส่รถยนต์ของอำเภอคอเสียหายนะคะซึ่ง นายงอเนี่ยได้กระทำไป ในทางส่วนตัวนะคะมิใช่ถือว่าเป็นการกระทำในการปฏิบัติหน้าที่นะคะอันนี้ให้บังคับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะตอบข้อ 2ส่วนข้อ 1นะคะนายกขับรถยนต์ของทางราชการไปปฏิบัติหน้าที่แล้วชนอันนี้นะคะเป็นการกระทำในการปฏิบัติหน้าที่นะคะต้องบังคับตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดนะคะ เฉลยจะอยู่ในมาตรา10วรรค 1ค่ะ ต่อไปข้อ 17ค่ะกรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐแห่งอื่นและไม่ใช่เป็นการละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่ให้อายุความเป็นไปตามข้อใด 1 1 ปีนับแต่วันที่มีเหตุแห่งการละเมิดและรู้ตัวเจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิด 2 1 ปีนับแต่รู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวเจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิด 3 2 ปีนับแต่วันที่มีเหตุแห่งการละเมิดและรู้ตัวเจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิด 4 2 ปีนับแต่รู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวเจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิด ข้อ 17 ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ 4 2 ปีนะคะนับแต่รู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวเจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิดนะคะเฉลยจะอยู่ในมาตรา 10 วรรค 2 ค่ะ ต่อไป 18 ค่ะเมื่อหน่วยงานของรัฐได้พิจารณาคำขอแล้วแต่หากผู้เสียหายยังไม่พอใจในผลของการวินิจฉัยของหน่วยงานราชการผู้เสียหายมีสิทธิร้องทุกข์ภายในเวลาตามข้อใด 1 90 วันนับแต่ยื่นคำขอ 2 90 วันนับแต่ได้รับแจ้งผลการวินิจฉัย 380 วันนับแต่ยื่นคำขอ 480 วันนับแต่ได้รับแจ้งผลการวินิจฉัย 18 ตอบข้อไหนคะ ข้อ 2 นะคะ 90 วันนับแต่ได้รับแจ้งผลการวินิจฉัยนะคะเฉลยจะอยู่ในมาตรา 11 วรรค 1 ค่ะ ต่อไปข้อ 19 ค่ะการร้องทุกข์ตามข้อ 18 นะคะในปัจจุบันให้ร้องต่อหน่วยงานใด 1. หน่วยงานต้นสังกัดของหน่วยงานรัฐแห่งนั้นนะคะ 2. คณะกรรมการวินิจฉัยร้องทุกข์ตามกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกา 3. ศาลปกครอง 4. ศาลรัฐธรรมนูญ 19 ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ 2 นะคะคณะกรรมการวินิจฉัยร้องทุกข์ตามกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะเฉลยจะอยู่ในมาตรา 11 วรรค 1 ค่ะ ต่อไปข้อ 20 ค่ะเมื่อหน่วยงานของรัฐได้รับคำขอให้ชดใช้ค่าเสียหายอันเกิดจากเหตุละเมิดแล้วหน่วยงานของรัฐต้องพิจารณาภายในกี่วัน 1 60 วัน 2 90 วัน 3 120 วัน 4 180 วัน ข้อ 20 ตอบข้อไหนคะ 4 นะคะ 180 วันนะคะ เฉลยจะอยู่ในมาตรา 11 วรรค 2 ค่ะ ต่อไปข้อ 21 ค่ะกรณีที่การพิจารณาไม่แล้วเสร็จตามเวลาในข้อ 20 ให้ขยายเวลาออกไปได้โดยใครเป็นผู้อนุมัติ 1. หัวหน้าหน่วยงาน 2. นายกรัฐมนตรี 3. รัฐมนตรี 4. คณะรัฐมนตรี ข้อ 21 ตอบข้อไหนคะ ข้อ 3 นะคะรัฐมนตรีนะคะเฉลยจะอยู่ในมาตรา 11 วรรค 2 ค่ะ ต่อไป 22 ค่ะการขยายเวลาตามข้อ 21 นะคะ สามารถขยายได้ไม่เกินกี่วัน 1 60 วัน 2 90 วัน 3 120 วัน 4 180 วัน ข้อ 22 ตอบข้อไหนคะ 4 180 วันค่ะมาอยู่ในมาตรา 11 วรรค 2 ต่อไปข้อ 23 ใครมีอำนาจออกระเบียบเพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ซึ่งต้องรับผิดผ่อนชำระเงินที่จะต้องชำระแก่เหตุอันเกิดจากการกระทำละเมิดนะคะ 1. หัวหน้าหน่วยงาน 2. นายกรัฐมนตรี 3. รัฐมนตรี 4. คณะรัฐมนตรี 23 ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ 4 คณะรัฐมนตรีนะคะ เฉลยนะคะอยู่ในมาตรา 13 ต่อไปข้อ 24 การออกระเบียบเพื่อให้ผ่อนชำระให้คำนึงถึงเหตุดังต่อไปนี้ยกเว้นข้อใด 1. รายได้ 2. ฐานะครอบครัว 3. ความรับผิดชอบ 4. ความร้ายแรงแห่งการกระทำ คำนึงถึง ทุกเหตุเลยนะคะยกเว้นข้อใดนะคะ ยกเว้นข้อ 4 ความร้ายแรงแห่งการกระทำนะคะ นอกจากนั้นก็คือพวกรายได้ฐานะครอบครัวความรับผิดชอบนะคะอันนี้ให้คำนึงถึงเหตุ ในการผ่อนชำระด้วยนะคะเฉลยนะคะจะอยู่ในมาตรา 13 ค่ะ ข้อ 25 ข้อสุดท้ายค่ะใครเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 นะคะ 1. รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม 2. รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย 3. นายกรัฐมนตรี 4. ตุลาการศาลปกครองสูงสุด อันนี้ตอบข้อไหนคะ ข้อ 3 นะคะนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นะคะเฉลยจะอยู่ในมาตรา 15 ค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับแนวข้อสอบพร้อมเฉลยนะคะพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 นะคะถ้าใครสนใจนะคะที่จะติวครบทั้ง 6 ตัวบทกฎหมายเลยนะคะซึ่งในปีนี้สำนักงานกพ.นะคะได้ออกวิชาได้เพิ่มวิชากฎหมายเข้ามานะคะแล้วได้ออกกฎหมาย 6 ตัวนะคะ ถ้าใครสนใจจะติวกับติวเตอร์หญิงนะคะติวเตอร์หญิงนะก็จะมีติวให้ครบทั้ง 6 ตัวเลยนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการติวนะคะพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะโดยมีเงื่อนไขก็คือติวเตอร์หญิงจะติวให้ฟรีนะคะเฉพาะสำหรับคนที่ซื้อคู่มือเตรียมสอบกพ.ภาคกของติวเตอร์หญิงนะคะอันนี้ค่ะอันนี้ก็จะมีคู่มือนะคะของติวเตอร์หญิงนะคะ2เล่มนะคะ ทุกวิชานะคะอันนี้เล่มแรกก็คือภาษา ไทยกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะเล่มที่2ก็คือวิชาภาษาอังกฤษนะคะจะออกเป็นคู่มืออย่างนี้ส่วนวิชากฎหมายนะคะติวเตอร์ก็จะตั้งกลุ่มปิดใน Facebook นะคะแล้วก็จะเชิญคนที่ซื้อคู่มือนะคะเข้ากลุ่มแล้วติวเตอร์หญิงก็จะ อัปโหลดนะคะไฟล์กฎหมายฉบับเต็มนะคะแล้วก็จะสรุปสาระสำคัญแบบนี้แล้วก็จะมีแนวข้อสอบแบบละเอียดเลยค่ะแทบทุกมาตราเลยนะคะพร้อมเฉลยแบบละเอียดให้ฝึกทำนะคะถ้าใครสนใจนะคะที่จะติวกฎหมายนะคะแล้วก็ สนใจคู่มือเตรียมสอบของติวเตอร์หญิงนะคะ ก็ inbox เข้ามาในเพจ Facebook ของติวเตอร์หญิงได้นะคะ ชื่อติวสอบภาคกของกพ by ติวเตอร์หญิงค่ะ สุดท้ายนะคะติวเตอร์หญิงก็ฝากเช่นเคยค่ะเพจนะคะติวสอบภาคกของกพ by ติวเตอร์หญิงค่ะ สนใจคู่มือนะคะ เตรียมสอบหรือว่าสอบถามรายละเอียดอะไรนะคะติวเตอร์หญิงยินดีตอบทุกข้อซักถามนะคะ แล้วก็ฝาก YouTube ด้วยช่องติวเตอร์หญิง Channel นะคะติวเตอร์หญิงก็จะอัปโหลดคลิปการสอนแบบนี้แหละค่ะ ทุกคลิปเลยใน YouTube นะคะ ก็ฝากกด Subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ในช่อง YouTube ติวเตอร์หญิง Channel ค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะติวเตอร์หญิงก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ